เทศบาลนครเกาะสมุยทำประชาคมรับฟังความคิดเห็นขออนุญาตใช้ที่ดินพรุบางรักของสนามบินสมุย เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เทศบาลนครเกาะสมุย โดยนายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้จัดประชุมทำประชาคม เพื่อรับฟังความคิดเห็น กรณีบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือสนามบินสมุย ขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน โดยมีนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย และชุมชนรอบสนามบินได้เข้าร่วมประชุม พร้อมด้วยนายจิรวัฒน์วุฒิวัฒน์วรกุล ผู้อำนวยการสนามบินสมุย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล นายรำเนตรใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย กล่าวเปิดประชุมว่าด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีหนังสือที่สด.020.4/15883 ลงวันที่ 14 กันยายน 2565 เรื่องบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน แจ้งว่าบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ตามมาตรา 9 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ในที่ดินสาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันแปลงพรุบางรัก ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงขอให้ผู้เข้าร่วมประชุม ร่วมพิจารณาเพื่อความปลอดภัยทางการบินของสนามบินสมุย โดยนายจิรวัฒน์วุฒิวัฒน์วรกุล ผู้อำนวยการสนามบินสมุย ได้ชี้แจงรายละเอียด เพื่อขออนุญาตใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ บริเวณพรุบางรัก ซึ่งประกอบด้วย 1. ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 56.8 ตารางวา และเนื้อที่ 52 ไร่ 1.7 ตารางวา 2. ที่ดินสาธารณประโยชน์บริเวณคลองบางทดเนื้อที่ 15 ไร่ 1 ตารางวา 76.2 ตารางวา 3. ที่ดินจำนวน 3 ไร่ 18 ตารางวา เพื่อใช้ประโยชน์ในการป้องกันแนวทางวิ่งสนามบินสมุย ตามประกาศกระทรวงคมนาคม เรื่องกำหนดเขตบริเวณใกล้เคียงสนามบินสมุย เป็นเขตปลอดภัยในการเดินอากาศ พุทธศักราช 2535 บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน จึงขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณประโยชน์บริเวณดังกล่าว ที่ประชุมได้มีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลาย โดยมีความเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการที่สนามบินสมุย ขออนุญาตใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์บริเวณพรุบางรัก เนื่องจากชาวบ้านที่อาศัยรอบสนามบินได้รับผลกระทบจากการบิน ซึ่งชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบได้ขอให้สนามบินเข้ามาดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างจริงจัง และอีกหลากหลายข้อที่ต้องปรับปรุง โดยผู้บริหารสนามบินสมุยจะได้นำข้อเสนอของชุมชนไปแก้ไขปรับปรุง ให้สนามบินสมุยกับชุมชนรอบสนามบินอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และเพื่อร่วมกันทำให้เกาะสมุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องเดินทางมาท่องเที่ยว และนั่นหมายถึงรายได้ที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงชาวเกาะสมุย โดยที่ประชุมชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบได้ยื่นหนังสือคัดค้านการอนุญาตให้สนามบินสมุยใช้ที่ดินบริเวณพรุบางรักดังกล่าว ซึ่งนายกเทศมนตรีได้ขอให้สนามบินสมุยกับชุมชน ควรต้องประสานการแก้ปัญหาร่วมกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง เพื่อให้การแก้ปัญหาดังกล่าวได้ข้อสรุป เมื่อได้ข้อสรุปร่วมกันกับเทศบาลนครเกาะสมุยแล้ว จะได้นำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่สภาเทศบาลนครเกาะสมุยเพื่อพิจารณา จากนั้นจะนำเสนอข้อสรุปที่ได้ให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน